けてみろ。絶技。
มีเรื่องด่วนต้องเคลียร์ฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ รอบที่สี่ของวันนี้นะฮะ คือผมเอาอัศวินขับเคลื่อนผมไปลงใน arena แล้วใช่ไหมอ่า ไปลงใน พี วี พี มีคนมาตีผม ไอ้นี่ ไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้นี่นะ ที่มันตีเมื่อวานนี้ผมไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อน เมื่อเช้าผมตี นี่มันตีลงไปสิบสามอันดับ เมื่อวานนะ เมื่อวาน นี่นะ นี่มันมาตีอีกแล้ว เมื่อเจ็ดนาทีที่แล้ว ลงไปสี่อันดับ เฮ้ย มีการเปลี่ยนแปลงฮะ มันตีคืนเหรอเนี่ย ตีคืนเหรอ ตีคืนเหรอ ได้ ได้ ตีคืน ได้ ไปดูก่อน มันตีผมยังไง โอ้โห ตีลงไปแปดอันดับ ได้ นี่ นี่นะ เห็นไหม เห็นอะไรไหม เออ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดู อืม ตบ ตบ ไป แล้วทัตสึมากิผมเปิดก่อนไง เบิ่ม แล้วก็ยุงไล่โจมตีเมลซากาด แล้วต่อไปยุงผมได้ปาดใช่ไหม ปาดดักชาย อ่ะ ผมก็เลยแพ้ เพราะว่าดักชายเขามีไม่ยอท้อ ผมก็เลยย้ายตำแหน่ง ย้ายตำแหน่ง ย้ายตำแหน่งเอายุงไปไว้เจอยุงเขาเลย ยุงผมได้เปิดก่อน ยุงผมปาดเขาก่อน ตามนั้น อ่ะ ไปดูจังหวะนี้กัน ตบ ตบไป อ่ะ ยุงได้ปาดก่อนไง เนี่ย ยุงไปซะ ไปซะ ไปซะยุง แล้วสงสัยเขา เขาคงจะโยกยุงอะ โยกยุงหลบ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูก่อน เขาชนะผมยังไง นี่นะ นี่ไง แฟด มาดิ มาดิ ยุงไล่โจมตีอีกไง ไงล่ะ ติดไม่ย่อท้อ ติดฟอสชิล อ่ะ ยิง จีน้อยไม่ได้ยิง มันไงล่ะ จีน้อยไม่ได้ยิง มาดิ จีน้อยไม่ได้ยิง ผมก็ชนะแล้ว มา แล้วดู แล้วดูเขา เขามาตีคืน เอาว่ะ นี่ไง โยกยุงไปตรงกลาง โยกยุงไปตรงกลาง เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอกู เดี๋ยวเจอ เอาดิ เดี๋ยวนะ ยุง อ่ะ โยก โยกยุงแล้ว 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 เดี๋ยวดูก่อน ผมยังตีได้อีกสองทีนะ ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูรางวัลก่อน อ่ะ ตีได้อีกสองที อืม ให้เดาคือเขาไม่น่าจะเอายุงไว้ตรงกลางแล้วนะ ไปสู้หน่อยดีกว่า เผื่อชนะ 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 ฟึบ ยุงอยู่ข้างล่างนะ ยุงอยู่ข้างล่าง อ่า ลองดูก่อน ลองดูก่อน เผื่อ เผื่อได้ เผื่อได้ อ่ะ บทเพลงบันดาลใจไป ตบปาก ใกล้ ใกล้ทุ่ม ใกล้ ใกล้สองทุ่มแล้วไง มาตี มาตี นี่ ดักชายติดไม่ยอท้อ นี่ เอาดักชายมากันนะ เอาดักชายมากัน นี่ไง เดิน โดนไป ฟอสชิล ป้าบ โอเค ระเบิด มา แฟดมา โบก ยุงไล่โจมตีเกียโรโอเคหายไป มายุงเขาปาดมาปึ๊บ เกียโรผมหายนะแฟดผมสวนไปปึ๊บ มาจีนอสยิงมา รับแรงกระแทกหน่อยซิ บึ้มไปที่สิบสองล้านนะโอเคยังยืนอยู่ได้โอ้โหแต่ยุงไล่โจมตีว่ะเพราะว่ายุงเป็นปัญหานะ ยุงเป็นปัญหา เราก็ต้องเอายุงลงไปตบข้างล่าง ใช่ไหมเออแต่ตานี้ไม่รู้ชนะหรือเปล่านะแต่น่าจะแพ้น่าจะแพ้เพราะยุงเขาได้ไล่โจมตีเรื่อยๆเลยเนี่ยเห็นไหมยุงเขาไล่โจมตีไล่โจมตีเออ ต้องทำให้ยุงเขาหายก่อนโดนสะท้อนนี่ยุงเกือบตายนะ แต่แฟดผมได้ปาดก่อนนะจังหวะนี้ โอเคแล้วยุงก็รีเลือดขึ้นมายุงไล่โจมตีด้วย ยุงรีเลือดขึ้นมาหน่อยเออยุงเขาได้ปาดแฟดผม บึ้มแล้วมันดูดเลือดไงมันดูดเลือดไงแล้วยุงผมปาดคืนไปเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะแต่ต้องรับแรงกระแทกจีน้อยก่อน จังหวะนี้บึ้ม โหยเหลือยุงตัวเดียวโดนต่อยธรรมดาโอเคยังยืนอยู่ได้ ยุงต้องปาดแล้วไม่ติดไม่ย่อท้อ อย่าติดนะเออได้นี่ ได้นี่ จังหวะนี้ยิงมาบึ้ม โอ้ยังยืนได้ยืนได้มามาปาดปาดปาดคืนไปเออปาดคืนไปเออเป็นไงล่ะ ไงล่ะ ไงล่ะตีกูคืนดิ เอาดิ เอาดิตีมาดิ เออเป็นไง ไม่ต้องมีจีนอส ขอปาดยุงปาดยุงให้ได้ก่อน เออ ฮะคลิปนี้เดือดๆกันไป เนาะ <laughs> ไดไนท์ผมไม่ได้เฉิดฉายก็ว่าไอ้ยุงเขามาปาดก่อนเออมันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะเป็นประมาณนี้เนาะรอปู่บอมเข้านะผมขึ้นแน่ บอกเลย จัดทีมนะเอาเอาปู่บอมมาวางจบ จบเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ฝากไปก่อนเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาตีอีกเดี๋ยวมันก็มาตีอีกแต่เสียเวลาคนดูจบคลิปแล้วแค่นี้แหละ บายแล้วเจอกัน